ช่วง Top News Entertainment นะครับเรามีความคืบหน้านะครับของน้องแอลลี่พิมพ์มงกตจันแก้วนะครับส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งวันนี้น้องก็ได้ทำกิจกรรมด้วยการเข้าไปสัมภาษณ์เก็บคะแนนกับคณะกรรมการนะครับซึ่งหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะครับก็มีผู้สื่อข่าวไทยในสหรัฐอเมริกานะครับคุณปียฉัตรชัยสอนนะครับได้สัมภาษณ์พูดคุยพิเศษกับน้องแล้วก็ส่งตรงคลิปมาให้เราออกอากาศทางรายการ Top News ด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเกียรติได้คุยได้มาอยู่ที่การแข่งขัน Miss Universe นะคะ และนี่คือน้องแอลลี่ สวัสดีค่ะ แอลลี่มีความกดดันเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
ก็ กดดัน คือพูดจริงๆแอลลี่ไม่ได้กดดันมากขนาดนั้นค่ะ คือกดดันก็ ตอนนี้กดดันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแอลลี่อยากทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่อยากให้คนไทยผิดหวัง
คิดว่านางงามคนไหนนะคะ รู้สึกจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเหมือนกัน
ก็
มองมองดู
มองมองดูค่ะ <laughs> คืออ่าพูดจริงๆแอลลี่ไม่อยากมองคนอื่นตอนนี้ค่ะแอลลี่จะมองตัวเองตอนนี้
Good spirit.
ใช่ เพราะว่าแอลลี่เป็นคนที่แข็ง คือถ้ามองคนอื่นแอลลี่จะลืมตัวเอง ก็สิ่งแรกคือแอลลี่ต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้แอลลี่นะคะ เพราะว่า คือแอลลี่รู้ว่าแอลลี่ไม่ได้ตอบใน ไอ จี ใช่ไหมคะ แต่แอลลี่อ่านทุกคอมเมนต์ คนที่บอกว่าสู้ๆแอลลี่ you can do it go for the crown แอลลี่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็บอกว่ามันทำให้แอลลี่รู้สึกว่าแฮปปี้มากที่คนไทยเป็นกำลังใจให้แอลลี่ แล้วก็ขอให้ทุกคนเชียร์แอลลี่ตอน prelim แล้วก็วันชิงด้วยนะคะแอลลี่จะทำให้เต็มที่
ขอบคุณมากค่ะ รายงานจากนครไมอามีสหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณปียฉัตรชัยสอนด้วยนะครับผู้สื่อข่าวไทยในสหรัฐอเมริกาที่เอื้อเฟื้อคลิปนะครับนี้ส่งตรงมาถึงรายการ Top News ซึ่งต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องแอลลี่เพราะว่าวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดโมงเช้าตามเวลาของประเทศไทยจะมีการประกวดรอบ prelim นะครับเป็นการเก็บคะแนนรอบแรกจะต้องเดินในชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีรวมถึงจะมีการบันทึกเทปการประกวดชุดประจำชาติไว้ออกอากาศในวันตัดสินอีกด้วยครับ
ใช่แล้ว